อ่า ข่าวการบินไทยสาวไส้ทุจริตการบินไทยทำไมขาดทุน Yeah อ่า เจสซี่ รัฐมนตรีช่วยการกระทรวงคมนาคมนั่งเป็นประธานในการตรวจสอบ ทำไมการบินไทยถึงขาดทุน การบินไทยทุกรัฐบาลแก้ไม่ได้สักที ข้อหนึ่งจะหาเครื่องบินรวมแปดลำ สองทำสัญญาซ่อมบำรุงเครื่องยนต์แบบเหมาจ่าย สามการบริหารสายการบินไทยสมาย สี่จะหาเครื่องบินใหม่แบบดำเนินงานสามลำ วงเงิน หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยสี่ ล้านบาท ห้าจะค่าชดเชยการคืนสภาพเครื่องบินแบบเช่า หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ล้านบาท Yeah อีกทีนะคะ ห้าจะค่าชดเชยการคืนสภาพเครื่องบินแบบเช่า หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ล้านบาท อ่าฮะ หก พนักงานลดลงแต่ค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น เจ็ด ปี หกศูนย์ถึงหกสอง สายการบินพาณิชย์ไม่มีการจัดทำงบประมาณการ แปด การบริหารงานบุคคลล้มเหลว เก้า เสริมเอื้อประโยชน์ในการขยายอนุสัญญา ให้สิทธิเอกชนขายสินค้าปลอดภาษีบนเครื่อง คอร์รัปชันอย่างยาวนานกินงบประมาณมหาศาลอย่างต่อเนื่อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับกระดิ่งช่อง เจ็ด Channel ด้วยนะคะ มิติใหม่แห่งการทำข่าวแร็พทำข่าวช่อง เจ็ด Channel ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ